สวัสดีเพื่อนๆเบิดสุผู้สุคนเนาะ <laughs> เอามื้อนี้สิพามาเบิ่ง สวนกล้วยในอิสราเอลเนาะครับเนาะพุ่น อากาศหนาวหนาวนี่เบิ่งเสียไข่เงาทึงอีโมงอีโมงมาจากประเทศไทยพุ่นเด้นี่เบิ่งกล้วยมันหนาวน่ะ เดี่ยวถุงยาง ห่อ <laughs> คันบ่ห่อมันสิบ่ใหญ่ให้อะนะคันแม่นบ้านเฮาก็จักไดบุนี่แต่ว่าเบิ่งอันเบิ่งกล้วยเขาเจ้าพุ่น ดกดก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมีแต่อันใหญ่ๆเฮ็ดจังได๋ค่อยสิแบกไหว <laughs> เบิ่งดูพุ่นน่ะ ดกตึงเลยพุ่น เบิ่งอยู่ในพุ่น อันนี้ก็เป็นปลาบักเขีย ปลาบักเขียบักเขียเลยอะหน่วยใหญ่ๆ บ้านเฮามันหน่วยใหญ่ส่ำนี้บ่บุนี่เบิ่งพุ่น <laughs> กินก็กินจนกินบ่ไหวแล้วนะ <laughs> นี่ล่ะ ลักษณะอยู่ในประเทศอิสราเอลการใช้ชีวิตในประเทศอิสราเอลเนาะครับเนาะ ก็เป็นตาเงือดเจ้าอยู่เด้ ขี้ดินทรายคักๆนี่แหม เบิ่ง ที่จับขี้ดินนี่เบิ่ง เนี่ย ขี้ดินทรายแห้งๆเนี่ยใช่บ้านเฮาก็สิเป็นทรายทะเลเนาะ อืม เบิ่ง ฝนก็บ่ได้ตกเด้หาลางเทื่อมันตกมากก็ เว้ยซ้ำเหี่ยวจักจันบ้านเฮาล่ะแต่ว่าการปลูกสิ่งปลูกของของบ้านเขาเจ้านี่ รู้สึกว่าโอเคนะแต่เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ <laughs> ผมก็มาเที่ยนี่เป็นเที่ยที่สองแล้วเด้ เที่ยที่สองแต่ว่าไปกลับไปกลับปีนี้สี่หาเที่ยแล้วอิสราเอลไทยแลนด์อิสราเอลไทยแลนด์จริงๆ <laughs> ก็อยู่บ้านเฮาก็ มันก็คือว่าล่ะเนาะครับ ได้เฮ็ดแต่งาน เงินก็บ่ค่อยได้ก็เลยเออมีโอกาสบ้าเขาเจ้าว่าให้แท็กสองอีกก็เลยกลับขึ้นมาว่าซั่นเด้พูดหาเบิ่งกล้วยดู อันนี้มันหน่อยเด้ มันพอได้ตึงเนาะมันต้อง มันต้องกลมๆพุ่นน่ะให้มันกลมบ่รูดเลย หน่วยใหญ่เด้อันบ้านเฮาสิเป็นกล้วยอีหยังเนาะ กล้วยอั่น เล็บมือบ่ฮึเล็บมือนางคือกล้วยอั่น หอมทองบ่บ่จักเด้อ แต่ว่ากินรสชาติมันก็หอมดีเด้ หอมหวานนะพุ่นน่ะ อันนี้ก็ยังพอได้ได้เด้แต่ว่า มันอากาศมันหนาวนะนายจ้างมันก็สั่งว่าอั่นมันก็ว่าให้อั่นเอาถุงยางมาห่อเด้อว่าซั่นเด้กล้วยกูมันหนาวมันสิบ่สุกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า <laughs> จักแม่นบ่แม่นบ่ล่ะ <laughs> มันก็สิหนาวตัวบางแต่คนเพียงก็ยังใส่เสื้อแขนยาว เอ้าเครื่องฟ้าก็บินบ่ <laughs> เครื่องบิน เครื่องบินอันที่มันบินไปนั่น เขาบินใส่ปุ๋ยเด้ เขาบ่ได้อัน ว่าบินเล่นซื่อๆเด้มันเป็นเครื่องบินนั่นฉีดยาหนึง เออใส่ปุ๋ยอิหยังปุ๋ยไอ้ใส่ฮอร์โมนอิหยังประมาณนี้ล่ะอืม เพราะว่าไอ้เขาเฮ็ดเกษตรบ้านนี่มันรู้สึกว่าพื้นที่สิหลาย หลายนะครับต่อเจ้าต่อเจ้านี่คันเฮาสิไป แบบคือบ้านเฮาไปใส่ ใส่ยางฉีดไปพ่นกันบ่ทันครับเพราะว่าพื้นที่ที่เขาปลูกอะที่เขาพ่นยาส่วนมากน่าจะเป็น พวกมันฝรั่ง เออพื้นที่มันกว้างเนาะ แล้วก็ไอ้พวกสวนส้มสวนอะโวคาโดอิหยังประมาณนี้แหละครับเขาบินพ่นเอาเด้ <laughs> บ่ได้อันนั้นคือบ้านเฮาเด้ บ่ได้อัน ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือกันเด้เขาบ่ได้มาหว่านเด้เขาบ่ได้มาหว่านใส่เนี่ยกอมันสิงามเนี่ยลักษณะ เนี่ยเขาปล่อยมาน้ำเสีย บ้านเฮาก็สายน้ำหยดก็คือกันนั่นแหละ แต่ว่าปุ๋ยน่ะมันสิมาน้ำมัน มาพร้อมกันกับน้ำนะเขาสิเทกใส่เขาสิมีถังแล้วก็น้ำมันก็ไหลมาแล้วไอ้พวกพืชเขาเสีย มันก็จะได้กินนะครับ เอาง่ายๆก็คือบ้านเฮาก็ ย่อยเลยฮะนะเฮ็ดอาหารกัน แบบบ่ต้องมาหยำมาเคี่ยวอีหยังเลยฮะนะบ่ต้องหยำเลยแบบว่าพร้อมกลืนลงไปลงกระเพาะ แล้วก็ย่อยเลยแล้วก็พืชมันก็สามารถจะเริ่มเติบโตได้เร็วนะ แบบว่าไม่ได้กินเลยมันบ่ต้องไปแบบสังเคราะห์บ่ต้องไปอีหยังเลยนะ อันนี้เป็นกล้วยไม้เด้อครับไม้ เฮ็ดไม้ลักษณะก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับมันมีเขี้ยงสีแล้วมันบ่ล่ะมีเขี้ยมีเขี้ยแบบนี้แล้วก็สิจงไว้หน่อยนึงเนี่ย หน่อยนึงเพื่อเพื่อเออเฮาตัดตัวนี้ออกไปตัดตัวนี้ออกไปบ่ล่ะตัดตัวนี้แล้วก็ต้นนี้ก็จะได้ขึ้นมาทดแทนนะเพิ่นบอกไว้หลายเด้ บ่ปล่อยไว้ให้มันหกตึงคือบ้านเฮานะเบิ่งดูแทบทุกต้นนี่ครับ <coughs> กล้วยพุ่นน่ะ ทุกต้นเด้ ดกอีหลี พุ่นน่ะ ดกคักอีหลี ย่ามแบกเฮ็ดจังไดว่าผมเฮ็ดอยู่นั่นแค่สองคนเนาะแท็กสองคือกันแหละ คนงานมีสองคนขาดขาดหลายนะ ขาดคนไทย หายากกันนะ เขาก็เจ้าก็รับเขามาหลายเด้ที่ซี่รุ่นสิบแปด รุ่นสิบเก้าผู้หญิงอิหยังก็เจ้าหมดนะว่าแต่เป็นไทยแลนด์นะเพราะว่าไทยแลนด์เฮ็ดงานดีคนไทยเฮ็ดงานดีแล้วก็บ่ค่อยสิแบบมีเขา วิวาทบ่ค่อยสิมีแบบประท้วงอิหยังอะนะ คนไทยเขาได้เฮ็ดงานนะเฮ็ดงานได้เงิน ตอนเช้าก็ออกมาทำงาน ตอนเย็นก็เลิกงานนะนะ แล้วก็สิ้นเดือนก็รับตังค์นะง่ายๆคนไทยส่วนมากสิบ่บ่ออกไปสั่งความผิดบ่ออกไปแบบนั่นเฮ็ดให้ประเทศเขาเจ้าเสื่อมเสียนะเขาเขาเจ้าก็เลยต้องการคนไทยหลาย แต่ขนาดผมผมก็บ่ได้ว่าสิมาอีกบัดนี้เขาเจ้าขึ้นเงินเดือนแล้วรอ ตะกี้มัน ห้าพันสามร้อย เนาะ ห้าพันสามร้อย เชคเก้นนิวเชคเก้นมันก็ เป็นเงินบ้านเฮามันก็ ห้าหมื่นสามพัน ซุมื้อนี่ขึ้นเด้ครับอันนี้บ่รวมโอทีเด้ อืมบ่รวมโอที ซุมื้อนี่ขึ้นสัญญาของผมมันหก หกพันสอง หกพันสอง แล้วก็ ไอ้ ยังบ่ได้หักค่าอิหยังเด้ภาษีรายได้จังซี่นะก็สิเฉลี่ยอยู่ประมาณก็หก หกพันเงินเดือน หกพัน นี่ล่ะ หกพัน เป็นเงินบ้านเฮาก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินเนาะครับเนาะคันเดี๋ยวนี้มันเรทแพงอยู่มัน เก้าจุดแปดเนาะ เก้าจุดเก้าแปด นะ อันแนวโน้มน่าสิ มีมีแนวโน้มว่าขึ้นสูงกว่าเก่าแล้วครับ สูงกว่าเก่าน่าคันได้เรทสิบนี่โอเคนะ สิบบาทจะต่อร้อยนึงเนาะ ค่าแรงอยู่พี่ก็ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสองเชคเกลเนาะต่อวัน ถ้าตีเป็นเงินบ้านเฮาก็ สองพันหก สองพันหกล่ะบ่รวมโอทีเด้แต่ถ้าเฮ็ดโอทีนี่ก็ได้หลายนะครับเฮ็ดโอทีได้หลายกว่า โอทีมันก็เป็นโอบ่บ่ได้คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาชั่วโมงเท่าไหร่ก็บ่รู้นะแต่อยู่อยู่พี่นี่ชั่วโมงแรกมันสามสิบสี่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่คันขึ้นไปร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้ากับสี่สิบสามเป็นชั่วโมงละสี่สิบสามนะครับคันขึ้นไป ชั่วโมงที่สามบัดนี้ speed ขึ้นไปอีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเลย <laughs> คุ้มเลยล่ะเฮ็ดแค่สามชั่วโมงโอทีจริงๆมันก็ได้กันนะยังว่า มีโอกาสมาอีกผมก็เลยได้มานะแต่ว่าบ้า มาอดเอาอีกจัก เออสามปีมันก็น่าท่านดอกอืมมันก็ซ้ำพูดถึงแล้วมันก็ซ้ำ ซ้ำเข้ามาแบบจังได๋ซ้ำมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอีหยังประมาณนี้นะ <laughs> แต่เพียงแต่ว่ามันขี่เครื่องบินมาไกลแค่นั้นล่ะขี่เครื่องบินมาไกล แต่แต่ว่าก็เทียบเวลาแล้วก็ซ้ำเฮาขี่รถมาจากบ้าน ขี่รถมาจากบ้านก็ หกชั่วโมง แต่ว่าอันอยู่พี่มันสิบ สิบสาม สิบสี่ชั่วโมงนะครับขี่ขี่เครื่องบินคันได้ต่อเครื่องน่ะหลายชั่วโมงแน่ ต่อเครื่องดูไบเป็นซั่นต่อเครื่องอยู่ <coughs> อยู่จีนบ่อยู่ฮ่องกงบ่แล้วแต่นะแล้วแต่ไฟบินนะครับอันอาหรับเอมิเรตส์นี่สิตกอยู่ประมาณ มาต่ออยู่อาหรับเอมิเรตส์นี่หรือดูไบล่ะ ก็สิประมาณ สิบเจ็ดหรือสิบแปดชั่วโมงนะครับมันก็เทียบเท่ากับซ้ำเขาขี่รถมากรุงเทพไปแหละ <laughs> แต่ว่ามันขาวิดดินตอนนั้นเลย <laughs> ถามว่าเป็นตาย้านบ่ฮู้ ขี่ที่แรกก็ย้านอยู่แล้วมันขาวิดดินเนาะ <laughs> เอาไปมาไปมาดูๆแล้วก็มันบ่ได้ตื่นอิหยังแล้วเลย ไปหลายเทื่อแล้วดิ มึงดู ก็เป็นเงือดแค่เจ้าเนาะงามขี้ดินทรายเด้ ขี้ดินทรายคักๆเลย บ้านเฮาหว่าก็ดินจังซี่ผู้ใดสิเอาให้ได้ซื้อก็บ่เอาเด้อขี้ดินบ้านเฮาสิเป็นขี้ดินทรายทรายหยังทราย ทรายขาวๆทรายขี้เป็ดน่ะทราย ที่มันเจ็บแกบน่ะถือน้ำมันแต่บ้านเขาเจ้าบัดบัดไอ้บัดถือน้ำแล้วบ่นั่นเด้ ก่อนมันสิปลูกพืชงามมันนะ มันบัดผุเด้มันบ่เนียนคือบ้านเฮาเด้นี่ใช่ แต่ใช่คักแต่บ่มีอิหยังเนี่ยนะ แต่ว่าปุ๋ยหม่องที่มันหยดออกมันก็มีปุ๋ยเห็นบ่น่ะ ปุ๋ยมันมาเด้ ปุ๋ยเขาเจ้าก็เม็ดใสๆเด้ ปุ๋ยเม็ดใสๆคือจังเกียนี่แต่ว่าบ่แม่น นั่นน่ะแต่ว่าใส่ของเสียแล้วนี่ งามงามคักอีหลีนะ นี่ล่ะอันนี้ก็เวลาทำงานผมดิแต่ว่าย่างหาเหรียญไป <laughs> เศร้าเมื่อยจักหน่อยก็พักกินข้าวแล้ว <laughs> เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังสิเว้าหลายเนาะครับเนาะถือว่า เป็นการแชร์ประสบการณ์ไปก็แล้วกัน แชร์ประสบการณ์ให้เออบ้านเฮาได้รู้นะผมคิดว่า บ้านเฮาถ้าปลูกได้อีหลีนี่ ถ้าเฮ็ดได้บ้านเฮามันดีกว่าอยู่แต่ว่า บ้านเฮามันปลูกง่ายเนาะ <coughs> รุดตีนรุดมือนะ มันเฮ็ดจังได๋ก็ได้กินนะก็เลยบ่ ค่อนข้างสิบ่ขยับตัวปานใดนะอันนี้บ้านเขาเจ้ามันปลูกยากแน่นะเอา ไอโอกาสหน้าผมคิดสิเฮ็ดคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังอีกแล้วครับว่าเขาเจ้าเป็นจังไดการใช้ชีวิตอีหยังอยู่ในอิสราเอลเป็นจังไดนะเรื่องสงครามนั่นบ่มีแล้วสงครามน่ะ เงียบแล้วลางเที่ยก็ได้ยินหน่อยๆอยู่ ได้ยินก็บ่บ่มีแล้วล่ะบ่มีอีหยังแบบ ที่ให้เฮาแบบย้านคือจังไดตอนผมกลับไปแล้วนะเอ้าคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับเนาะฝากนะเด้อครับฝาก กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้จิบให้เบิ่งต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ